อ่ะตัวนี้อ่ะ หมาอิหยังกินปีโป้ โอ้ยหนอ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๋าหมากินปีโป้ โซนี่มา โซนี่เร็วๆมา โซนี่ หมากินปีโป้จ้ะพี่น้อง เร็วๆเอา เอาเร็วๆ เอา <laughs> แซ่บบ่ หมากินปีโป้จ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งเอาเลย หมาผู้ใดกินปีโป้ โซนี่จ้า โซนี่กินปีโป้จ้า โซนี่ โซนี่ กินบ่หือบ่หาเลยพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋ คลิปทักทายจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันจากส้มเปรี้ยวพากิน ชาแนล จ้า เอาเป็นหวัดเอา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  หมาเป็นหวัดพี่น้องฝนตกมื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆจ้ะฝนตก ปีโป้เข้าจมูกซะบ่นี่หือ กินปีโป้จ้ะพี่น้องจ๋านี่ หมากินปีโป้ หาหม้องนอนแล้วบัดเนี่ย เพิ่นเพิ่นไปเช็ดปากพี่น้องจ๋าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ไปเช็ดปาก เมื่อกี้ปีโป้เข้าจมูกจั่งใดบุน่ะจามฟึดๆ ตัวนี้ <laughs> โซนี่ครับ โซนี่ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันเพิ่นอยากกินอีกพี่น้อง มันอยากกินอีก อยากกินอีกบ่ กินอีกบ่ ฮะ เอ้าเพิ่นสิอยากกินปีโป้อีกพี่น้องจ๋า กินไปสองอันแล้วเดะนี่พี่น้อง นี่กินไปสองอันแล้ว ทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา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  โอ๊ยเนาะ โอ้ มึงสิกินกล้องบ่โซนี่ ฮะ มึงกินโทรศัพท์ติ เอานั่งเฝ้าแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า เอาเอา อ้าว หัวแต่ตื่นง่วงนอนอีกแล้ว มีแต่กินกับนอน เฮ้ย คลิปสั้นๆจ้ะพี่น้องจ้ามาทักทายจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีจ้ะพี่น้องจ้าฝนตกจ้า ครึ้มเบิดมื้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เพิ่งสิขายของเสร็จแล้วเมื่อกี้อะจ้ะ ก็เลยแวะมาหา น้องดำจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยเนาะ มาหาน้องดำจ้ะพี่น้อง มาให้มาเอาปิโป้ให้กิน มากินปีโป้มายังมากินขนมหวานมากินปีโป้ มากินทุเรียนมากินเงาะ ตัวนี้มานี่เร็ว คุณ มึนๆเลยพี่น้องจ๋า ลงไปนั่งข้างล่างเร็ว นั่งอะไรบนตัก มึนขนาดนี้พี่น้อง ดื้อดื้อ ตัวดำๆเลย มาลาพี่ลาน้องเร็วไว้พ้อคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า ตัวนี้